ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนก็เมื่อกี้นะคะเพิ่งดูฟุตบอลจบไปนะคะก็เป็นคู่ของอุทัยธานีนะคะเปิดบ้านเจอกับนี่เลย เมืองทองยูไนเต็ดนะคะทุกคนก็เอ่อวันนี้เมืองทองออกไปเยือนที่อุทัยธานีนะคะแล้วก็ไปเสมอแบ่งแต้มกันนะคะเอ่อเกมนี้ บอกเลยว่ามันก็เรื่อยๆนะคือมันสนุกช่วงต้นเกมเออต้องบอกแบบนี้เพราะว่าประตูมาเร็วนะคะก็ประตูแรกเนี่ยมาจากฝั่งของอุทัยธานีนะคะเป็น เบนจามินเดวิสนะคะฮีก็คือฟอร์มเทพมากนะคะช่วงนี้ก็คือยิงไกลนะคะเข้าประตูไปเลยนะคะทุกคนก็เอ่ออุทัยธานีเนี่ยขึ้นนำตั้งแต่หกนาทีแรกเลยนะคะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นนะคะทางเมืองทองเนี่ยก็มาตีเสมอได้นะคะในนาทีที่เอ่อประมาณนาทีที่สิบเอ็ดนะคะจากเมลวินนะคะทุกคนเอ่อก็หลังจากนั้น ทุกอย่างมันเงียบหมดเลยคือโอเคมันมีจังหวะที่แบบ สวนกันไปมานะคะทั้งสองทีมก็พยายามเปิดเกมรุกนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้มีสกอร์อะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะจนกระทั่งเนี่ยจบเกมไปนะคะก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มนะคะเอ่อในเกมนี้ เอ่อมีกัปตันที่เอ่อมีการ สลับสับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะก็เป็นสรวิทย์นะคะก็ได้เป็นเอ่อกัปตันทีมนะคะก็ลงเป็นตัวจริงแล้วก็ใส่ปลอกแขนกัปตันนะคะแล้วก็ช่วงท้ายเกมนะคะก็มีการเปลี่ยนนะคะก็คือเอ่อสลับตัวเขาไม่ได้สลับตัว เปลี่ยนตัวกับทางกัปตันเคนนะคะพิชาก็ลงมาเอ่อในช่วงท้ายเกมแล้วก็สวมปลอกแขนลงไปเล่นกับเอ่อเพื่อนๆชาวกิเลนผยองนะคะทุกคน เรื่องนี้อีฉันติดตามอยู่นะคือเอ่อเพราะว่าตอนแรกอะมันมีกระแสข่าวว่าเอ๊ะเคนจะอยู่ต่อไหมแต่จำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เอ่อทาง นั่นแหละเขาพูดเอาไว้ว่าเอ้ยกับเคนก็คือมีคุยคุยกันนะว่าจะต่อสัญญาแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาต่อแล้วหรือยังหรือยังไงนะคะแล้วก็มันมีเสียงแบบเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า เออไม่รู้ว่าเคนจะอยู่ต่อหรือว่าเคนจะไปสโมสรอื่นนะคะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะคะก็แล้วแต่เออนักเตะนะคือถ้าเขาอยากไปเราก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะแต่ว่าส่วนตัวก็คิดว่าอยากให้เขาอยู่ที่เมืองทองนะเพราะว่า อีฉันว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเออก็โอเคอยู่สำหรับอีฉันนะชาวเน็ตว่าไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะหรือว่าใครรู้อะไรเด็ดๆก็บอกกันหน่อยละกันนะคะก็สำหรับเมืองทองนะคะหลังจากที่จบเกมกับอุทัยธานีเรายังเหลืออีกหนึ่งนัดในลีกนะคะก็เป็นนัดสุดท้ายเราจะแข่งในบ้านนะคะทุกคนซึ่งเราจะเปิดบ้านเจอกับ เอ่อนครราชสีมามาสด้านะคะทุกคน ก็เอ่อจะเจอกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ ที่ Thunderdome Stadium นะคะ Kick Off เวลา หกโมงเย็นนะคะ ก็ใครว่างนะคะ ก็ไปเชียร์ทีมรักทีมโปรดของพวกเรากันได้นะคะ ที่ Thunderdome Stadium นะคะ ทุกคนอ่ะแล้วก็เออเรามีแต้มตอนนี้นะ สี่สิบสอง แต้มนะคะ ก็เออเท่าที่ฉันดูเรียลไทม์เมื่อกี้นะคะ ก็ยังอยู่อันดับเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ในลีกเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด คือจะจบแล้ว แต่ว่ามันยังมีอีกหนึ่งรายการที่เรากำลังลุ้นถ้วยอยู่ อ่ะ ไม่อยากพูดเยอะมากนะคะ ก็นั่นก็คือรายการ เอฟ เอ Cup รอบ แปด ทีมนะคะ เมืองทองก็จะออกไปเยือนสุโขทัยนะคะ ทุกคนก็รอติดตามกันได้นะคะ เรายังมีอีก หนึ่งรายการอะที่เราสามารถลุ้นถ้วยได้นะคะ ทุกคนก็มาให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ เวลา Kick Off ก็คือ หกโมงเย็นนะคะ ที่สนามทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะคะ ทุกคนก็ใครที่ เอ่อสะดวกเดินทางไปเชียร์ก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ ส่วนอีฉันก็เดี๋ยวรอเชียร์อยู่ที่หน้าจอนะคะ ทุกคน โอเคก็สำหรับ เมืองทองไทยลีกหลังเกมก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนไปก่อนและบาย